สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสุขผู้สุขคน สวัสดีทักทาย FC อันเป็นที่เราเลยคิดถึงสุขคนเด้อค่ะเด้ออ่ะมาพี่น้อง กินอาหาร ว่างขบเคี้ยวกับยายบนป๊าดกระสอบบักไง <laughs> เอ้ยพอกันในช่วง บ่ายค่อยๆพี่น้องบ่ายค่อยๆยายบนหนาวพี่น้องอยู่ในบ้านก็นุ่งแมนเสือแขนยาวนี่แหละ ฝุ่นพ่อใหญ่ลงไปตัดหญ้าฝนฝนเบยแล้วฝนเบยแล้วลงไปตัดหญ้าแล้ว เราทาสี เราทาสีด้านในแล้วแล้ว เดี๋ยวผมก็กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วก็เลยสิมานั่งเว้า อีกจักหน่อยหนึ่งจักคลิปแน่ บ้านเฮาก็สิ บ้านเฮาก็สิมืดสิค่ำสิค่อยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จะอยู่นี่บ่าย บ่ายกำลังบ่ายโมงบ่ายสองพี่น้อง ก็เสียบว่ายี่ห้อนี่โอ้ยตานี่ สีนี่ มันฝรั่งพี่น้อง ยายบนจะมาเว้าเรื่อง งดรับออเดอร์งดงดรับออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่ทักมาอยู่เรื่อยๆทักมาซื้อครีมทางไลน์ทางหยังเนาะอันนี้ก็อ่า เพิ่นอาจจะบ่ได้ฟังยายบนเว้าแม่นบ่ เพิ่นนั่นสิบ่ได้ฟังยายบนเว้าแต่ว่าเพิ่นมีไลน์ยายบน เพิ่นมีไลน์เพิ่นมี Messenger เราเป็นอ่าลูกค้า ลูกค้าในการสั่งของ บัดนี้เพิ่นจะสั่งของจะสั่งครีมจะสั่งหยังนี่ล่ะ บัดนี้ยายบนก็เลยว่า บ่บ่รับแล้วเด้อค่ะเด้อบ่รับออเดอร์บ่ส่งออเดอร์บ่ส่งออเดอร์ณจุดนี้ก็คือไม่ไม่ส่งออเดอร์ให้ลูก แล้วยายบนจะแจ้งไปกับลูกค้านำนะคะสำหรับลูกค้า ที่ฟังคลิปของยายบนอยู่นะตอนนี้หรือจะพ่ออยู่ย้อนหลังที่ว่ายายบนว่าคันไผสิ อ่าสั่งของให้สั่งโดยตรงกับลูกเลยยายบนจะบ่ส่งออเดอร์แล้วนั่นกับลูกก็บ่ต้องสั่งเด้อพี่น้องเด้อ กับลูกสาวยายบนก็บ่ต้องสั่งนะคะยายบนบ่อยากให้เกิดปัญหา บ่อยากให้เกิดปัญหาแบบใดว่าตีหนึ่ง บางคน ของได้ซ่าบางคน อาจจะบ่ได้เลยอาจจะบ่ได้เลยในที่นี้ยายบนก็บ่รู้ ยายบนก็บ่รู้คือกันว่าลูกสาวยายบนส่งของหรือบ่ส่งบางครั้ง อาจจะนะคะบ่ได้ส่งก็มี เนื่องด้วยอันใดก็บ่รู้นะคะยายบลเลยบ่อยากให้เป็นปัญหาเพราะว่า บ่อยากมีบ่อยากให้มีปัญหาแม่นสิของถึงซ่าบ่ถึงซ่าจะแนวใดก็แล้วแต่นะคะ ยายบลจะบอกตรงนี้เลยว่าไม่ต้องสั่งแล้วนะคะกับลูกสาวยายบลกับบ่ต้องสั่งกับยายบลกับบ่ต้องสั่งนะคะ ให้ยายบลไปถึงบ้านไปถึงเมืองไทยมื้อใด ยายบลจะรีวิวยายบลจะโพสต์ยายบลจะบอกนะคะว่า พร้อมที่จะขายยายบลจะทำเองนะคะทุกคน ยายบลจะการันตีด้วยตัวเองจะทำเอง จะบ่ให้ลูกค้า เอฟ ซี ผิดหวังนะคะ รับรองว่าจะได้ของกันทุกคนและก็ ซาบ่เร็วยายบลจะตามให้หมดทุกอย่างนะคะทุกคน สำหรับการสั่งซื้อสินค้าจากยายบลนะคะแต่ว่าตอนนี้ยายบลอยากจะเว้าแบบให้รู้กันทั่วเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ยายบลลูกค้ายายบลนะคะ จะสั่งกับยายบลหรือกับลูกกับบ่ต้องแล้วนะคะยายบลจะให้ยุตินะคะให้ยุติการส่งให้ยุติการสั่ง ให้เขาขายอยู่เฉพาะบ้าน ขายน้ำปั้นขายอ่า น้ำพริกปลาร้าอีหยังก็แล้วแต่ให้เขาให้เขาขายอยู่กับบ้าน จะบ่ให้ส่งของจะบ่ให้สั่งของทางออนไลน์จะบ่ให้ส่งทางไปรษณีย์หรือเคอรี่แล้วนะคะเพราะว่ายายบลบ่อยาก มีปัญหา บ่อยากตามของบ่อยากตามโน่นนี่นั่น เพราะว่ายายบลมาพักผ่อนพี่น้อง ยายบลมาพักผ่อนยายบลอยากอ่ามีความเป็นส่วนตัวแล้วก็อยาก อยากสมองโล่งอยากเฮ็ดคลิปอยาก เขาเอิ้นว่าจั่งไดล่ะ อยากเฮ็ดคลิปที่มันแบบว่า เออ ถ่ายทอดหรือว่านำเสนอนู่นนะนู่นนี่นั่นที่ที่ยายบลมีความสุขกับตรงนั้นน่ะแหมพี่น้อง นั่นละ ยายบลก็เลยอยากจะมาบอกตรงนี้อีกคลิปนึงนะคะว่า ยุตินะคะการสั่งของยุติหมดเลยนะคะแล้วปัญหาที่ยายบลมาเว้า เรื่องตามของตามหยังน่ะคือตอนเนี้ยทุกอย่างมันโอเคนะคะลงโตคือ ลูกค้าได้รับของเรียบร้อย แล้วเราก็ไปตามให้กับบ่แม่นน้อยๆมือนะคะด้วยด้วยด้วยความที่เข้าใจผิดกัน ด้วยความที่ว่า อ่า เคอรี่กับลูกค้ายายบลน่ะเข้าใจผิดกัน เข้าใจผิดกันว่าจังสันจังซี่คือสื่อสารกัน อ่าบ่รู้เรื่องก็เนื่องด้วยที่ อ่าใช้อารมณ์และไม่มีเหตุผลบ่บ่ใจเย็นบ่ฟังกันนั่นล่ะพี่น้องมันก็เลยพลาดตรงนั้น บัดนี้นะตอนนี้คือเคลียร์ลงตัวแล้วนะคะได้ของเรียบร้อยแล้วอ่าลูกค้ายายบลเพิ่นก็มีน้ำใจนะคะเพิ่นก็มีน้ำใจอยู่เพิ่นก็ เลย ให้ค่าเสียเวลา นะคะให้ค่าเสียเวลาในการติดตามอีกก็บ่ได้ให้ยายบลดอกเขาโอนไปให้ โอนให้ลูกโอนให้ลูกสาวยายบลผู้ที่ตามเรื่องผู้แลนเรื่องนู่นนี่นั่นน่ะนะนั่นล่ะอันนั้นก็เป็นน้ำใจของลูกค้าที่เพิ่นมีน้ำใจต่อกันเองนะคะ ทุกอย่างจบนะคะตรงนั้นดราม่าตรงนั้นหรือปัญหาตรงนั้นจบไปแล้วมานี่ยายบลจะบ่ให้มันเกิดปัญหาอีก ก็คือยุตินะคะยุติในการสั่งของออนไลน์ กับยายบลกับลูกยายบลเด้อพี่น้องเด้อ ให้ยายบลกลับไปฮอดบ้านก่อนกลับไปฮอดเมืองไทยก่อนนะคะเดี๋ยวยายบลจะไปเฮ็ดเอง ยายบลจะไปเฮ็ดเองนะคะอยากสั่งหยัง อยากอุดหนุนหยัง นะคะ ยายบลมีของแนวใดมานำเสนอมารีวิวมาขายมาบริการให้ เอฟ ซี เดี๋ยวจังสอบถามแต่จังค่อยทักมา จังสั่งเด้อค่ะเด้อ ยายบลกะ คิดว่า เอฟ ซี จะต้องไว้ใจลูกค้าจะต้องไว้ใจและเชื่อมั่นแล้วก็ยังเอ็นดูอีตนอยากอุดหนุนยายบลอยู่คือเก่านั่นล่ะ เนาะจังไดกะยายบลฝากคลิปนี้นะคะถึงทุกๆคน ให้ถึงหู ลูกค้าของยายบลทุกๆคนในเด้อ นะคะยุติการสั่งของไม่ว่าจะจากลูกของยายบลหรือจากยายบลก็แล้วแต่จากลูกยายบลก็แล้วแต่นะคะ อ่าบ่ต้องสั่งไปกับลูกยายบลก็บ่ต้องสั่ง นะคะบ่ต้องสั่ง เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาถ้าเกิดปัญหาแล้วกับยายบลนี่เป็นคนสื่อสารเป็นคนตามเป็นคน อีหยังกันนี่คือเก่าคอนแทคคือเก่า พี่น้อง มันก็เลยว่าในช่วงที่ยายบลมาพักเนี่ยยายบลอยากพักให้เต็มที่ อยาก relax อยาก ปล่อยสมองให้โล่งให้ว่างให้ได้แบบ enjoy กับพ่อใหญ่ มีความสุขเออเฮ็ดหยังไปไสมาไสบ่อยากให้เรามาเห็นสีหน้าและการเว้าการจาในเรื่องค้าขายแบบมีปัญหา แบบนั้นแบบนี้จั่งซี้นะพี่น้องก็บ่อยากให้เรามากังวลนำ เออเฮาก็เลยจะ ยุติตรงนี้นะคะ ยุติยุติตรงนี้ไว้ ให้ยายบลไปฮอดบ้านแล้วยายบลพร้อมยายบลจะรีวิวบอกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณสำหรับทุกคนขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ลูกค้า เอฟ ซี นะคะที่อุดหนุนแบบเป็นประจำตั้งแต่ยายบลขายของมาจนณทุกวันนี้นะคะ ก็ยังได้รับความอุดหนุนได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูจาก เอฟ ซี ผู้ใจดีสุผู้สุคนคือเก่านะคะก็ขอบคุณหลายๆคลิปนี้ยายบลก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะสำหรับ ความไม่สะดวกนะคะสำหรับการที่เฮามาเฮ็ดแล้วมันมีปัญหาล่าช้ายายบลจะ ขอยุติไว้นะคะขอยุติไว้นะ นะแค่นี้บ่ต้องสั่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่ อ่าสั่งแล้วโอ้ยเฮ็ดจังไดบ่ต่อเนื่องอดเอานะคะอดเอาก่อนนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆแล้วก็ขอบคุณ หลายๆคือกันนะคะเจอกัน ในเมื่อยายบลไปถึงบ้านที่เมืองไทยล่อล่อพี่น้องนะไม่นานเกินรออีกสองสามเดือนสี่เดือนนี่ละนะคะพี่น้องอาคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย